คอร์รัปชัน เป็นนักธุรกิจ เป็นชาวบ้าน เป็นประชาชนทั่วไป ที่ทนไม่ได้กับการเล่นงานทาเล้นของข้าราชการ กังฉิน ผู้คิดคดทรยศ 108 คน หลบหนีไปอยู่ที่เขาเหลียงซาน หรือเหลียงซานป๋อ ตอนนี้ได้นะครับ ครับ สำหรับผู้กล้าทั้ง 108 คนก็ได้ไปหลบซ่อนตัวใช้เขาเหลียงซานเป็นที่ฝึกฝนฝึกซ้อม เพื่อที่จะออกไปต่อสู้กับขุนนางกังฉิน ก็พับใส่ผ้า พับเข้าไปไว้ในขนม แล้วก็กินกัน เมื่อทหารตรวจสอบก็ไม่เห็นความผิดปกติ เมื่อแต่ละคนได้รับขนมไปก็พอแกะออกมาก็จะทาหน้าเพื่อเป็นการพรางหน้าพรางตัวไม่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วตนเองเป็นใคร พอปล้นเสร็จก็กลับลงมาใช้ชีวิตตามปกติ พอเวลาที่จะขึ้นไปรวมตัวกันที่เขาเหลียงซานก็จะขึ้นไป แล้วพอเวลาที่จะลงมาก็ เพื่อที่มาแต่งหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานสมโภชศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่า เฉลี่ยไปตามที่ต่างๆ แล้วก็สมาคมของเราก็ได้รับการสนับสนุนมาเพื่อใช้จ่ายในการจัดการแสดงนี้เช่นกันนะครับ
ใช้เพจพี่แกอีกเยอะ
สำหรับการแสดง ณ บริเวณนี้ เนื่องจากว่าที่จริงแล้วการแสดงเอ็งกอจะต้องมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ จะมีการสร้างกำแพงเมือง ผ่านไปแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับการแสดงเอ็งกอจากสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น